สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊แดงจะมานำเสนอ วิ่งเงินล้าน วิ่งเงินล้านคนตระกูลแสนสุขค่ะเนาะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สั่งซื้อครีมกระทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้จอ วิ่งเงินล้านคนตระกูลแสนสุข ว่ะ เขาว่างวดก่อนนี่โอ้ป้อเข่าค่ะมีงวดที่แล้วนะล่อนยอมรับว่าไม่เข้านะแต่ว่าที่ที่มันผ่านมาเข้า งวดก่อนเข้างวดก่อนนั่นบ่เข้า ผิดไปสองงวดแล้วเนาะ ผิดไปสองงวดก่อนๆกับงวดเมื่อกี้นี่ค่ะผิดยอมรับว่าผิด อ่า งวดนี้น่าจะเข้านะคะ เข้าบ่เข้าล่องเบิงวิ่งเงินล้านตะกี้เข้าได้เข้าดีห้างวดหกงวดติดนะคะตัววิ่งนะคะตัววิ่งจับคู่ไม่ถูกค่ะตัววิ่งถูก งวดนี้ จับคู่ก็สวยตัววิ่งก็สวยค่ะท่านผู้ชมเนาะ ฝากเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ มื้อนี้ช่วงบ่ายๆไปเอาบุญมานะ ช่วงบ่ายๆหรืออัดคลิปไว้แต่มื้อวานออกมื้อนี้ค่ะประมาณนั้นล่ะค่ะเนาะ ไปเอาบุญมา มื้ออื่นก็สิไปอีกนะแล้วก็เลยอัดไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ พรุ่งนี้วันที่ยี่สิบสาม ลงคลิป ก็จะ ไปทำบุญอีกนะ เดินสายทำบุญนำครูบาอาจารย์ เนาะ เพิ่นชวนไปเบิ่งที่สถานที่ เนาะค่ะ ก็ได้มา เอาตัวเลขมาฝากไว้ก่อนค่ะ อาจสิถามหา แล้วก็คนสู้ชีวิตค่ะ คนสู้ชีวิตสอง สองคลิปในมื้อนี้ คลิป สูตรดับแม่สาวลงไปแล้วเด้อค่ะลงไปให้แล้วสูตรดับแม่สาวค่ะ ลงไปเมื่อวาน แล้วก็ สูตรของผู้ใดอีก เมื่อวานลงไปให้แล้วค่ะเนาะ หลายๆคลิป สิบงวดยังไม่พลาดนะแม่ออกวัดก็ลงไปแล้วเด้อค่ะ เสี้ยนบางแสนวงตัวไหนออกตัวนั้นลงลงคลิปไปแล้วเนาะ สร้างคมก็ลงไปแล้ว จับคู่ไม่ถูกตัววิ่งอาจจะถูก นะคะ เซียนหนองคายวิ่งบ่เคยผิดลงให้ไปแล้วค่ะ เซียนหนองคายวิ่งบ่เคยหลุดคือกันเด้ งวดที่แล้วก็เขาที่ศูนย์จับคู่ให้หกศูนย์ศูนย์หกเนาะค่ะก็เข้านะคะ งวดนี้ลงไปแล้วโอ้ตรงกับเด็กมักอยู่คือกันเนาะ คุณเอกชัยก็ไปแล้วค่ะวิ่ง จับคู่เขาคือกันศูนย์หกงวดก่อนนะ แต่ล่างเป็นเข้าบนนะคะบนเข้าล่างนะคะไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยก็ลงไปให้แล้วค่ะ เด่นตัวไหน ลงไปให้แล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ วิ่งตัวเดียว Jedaeng ฟันธงให้ไปแล้วกับเซียนชายาท้ายหลักหน่วยบนชายาเซียนชายาฟันให้ไปแล้วแม่สารคามลงให้ไปแล้วค่ะ เอาจากไผสิเป็นของไผ ออกอยู่ชัยนาทค่ะงวดนี้แต่ละแต่ละเซียนมาบ่ใครคือกันบันไดค่ะงวดนี้บ่ใครคือกัน จักไผสิเป็นหมู่เป็นจ้าล่ะค่ะเนาะ สูตรไผสิเข้า แม่กัลยาก็ลงไปแล้วค่ะเซียนหนองคายสูตรล่างก็ลงไปแล้ว ค้นสกุลจันทร์กับตัวเลขที่ไม่มาก็ลงไปแล้วเนาะค่ะ ตัวเลขที่ไม่มาค้นสกุลจันทร์ ก็ลงให้ไปแล้วค่ะเข้าใจเนาะค่ะเพิ่นบ่ให้บอกว่าเว้านั่นเว้านี่นะ เพิ่นบ่ให้บอกว่าเจ้าจังซั่นจังซี่นะมันสิดังเข้าหูเพิ่นเนาะ เพิ่นก็เลยว่าไม่น่าจะมาสองงวดแต่จะปล่อยให้มา ไม่ปล่อยให้มาปล่อยให้มาสองตัวแต่จะกักไว้ตัวหนึ่งเข้าไปฟังได้ในคนสกุลจันทร์ หวยไม่ออกวัดสิบงวดกว่างวดน่ะออกตั้งแต่หลังออกพรรษามาก็ลงให้ไปแล้วค่ะ สิบกว่างวดเนาะ งวดที่สิตัวใด เลขมหามงคล ประจำพระองค์แล้วก็ อายุ นะคะแล้วก็ ผู้ว่าเกี่ยวกับผู้ว่าชัยนาทเนาะ ก็ลงให้ไปแล้วล่ะค่ะ แม่สว่างลงให้ไปแล้วค่ะ แม่สว่างเด้อค่ะเด้อ ถูกมาสี่งวดงวดที่ห้าบ่ถูกงวดที่หกเข้าตรงๆค่ะ เก้าศูนย์งวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดจะเข้าหรือบ่ ฝากติดตาม ขอบอกว่า สัญจรกับแม่สว่างบ่อยู่สมัยก่อนน่ะ สัญจรอยู่นั่นเพิ่นก็ถูกสามสองนะ สามสองเพิ่น หรือเจ็ดห้าน่ะออกอยู่นครนายกปีนั่น ถูกค่ะ นะ หนึ่งศูนย์ที่ออกหนึ่งศูนย์ปีก่อนเนี่ย ก็ถูก ที่ออกหนึ่งสองปีก่อนพร้อมกันกับปีหนึ่งศูนย์น่ะออกศูนย์หนึ่งสองกับออกหนึ่งศูนย์น่ะเพิ่นก็ถูกในเจ้าอื่นบ่เคยถูกบ่ถูกเลยค่ะเซียนอื่นไม่ถูกเลยแต่แม่สว่างถูกนะ หวยบ่สวย แต่กี้บ่ซื้อบ่ใครซื้อ ทั้งหลายโตทั้งบ่งามเลขเพิ่นน่ะ แต่ว่าก็ออกเนาะ หวยดังตามกระแสสามโตหวยแผ่นกระดาษนะ คือของสังคมน่ะก็ลงให้ไปแล้วเนาะ เซียนชายาฟันธงให้แล้วก็ลงไปแล้วไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยลงไปแล้วสูตรดับแม่สว่างลงให้เมื่อวานต่อมาก็วิ่งเงินล้านงวดนี้ล่ะค่ะไปเบิ่งกันเนาะ Jedaeng จับคู่ให้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่อยไปวิ่งเงินล้าน จับคู่ให้ จับคู่ให้เบิ่งก็สิรู้แล้วค่ะว่าวิ่งตัวใดเอ้าเก้าสอง เก้าหก นี่ค่ะ แล้วก็ หกสอง แล้วก็ ห้าสาม สองสาม ห้าสอง ก็พอสิรู้แล้วว่าเลขเลขเลขเด่นเลขวิ่งเงินล้านตัวใด แล้วก็ตัวเน้นนะคะเน้นเน้นเพิ่นคือเน้นสามตัวเมื่อวานนี้ เน้น เน้นเพิ่น เก้าสอง หกสอง อ้าว เลขสวยงามไหมค่ะ เลขสวยงาม แต่สิออกหรือบ่ เลขมาสวยเลย เก้าสองหกสองห้าสองนี่สวยเลยค่ะ เนาะ สำหรับตัว วิ่งเงินล้านค่ะ วิ่งอยู่ที่ตัวละ ห้าหมื่นบาท วิ่งเงินล้าน เก้าสองน่ะ น่าจะเป็นสองเจ็ดเก้าถ้าเลขกันนะ เจ๊แดงมัก หานี้อยู่ล่างจะแต่ว่าเก้าห้าแปดห้าหรือสิเอียงหาก็บ่รู้ค่ะ ต้องหาอยู่ล่างล่ะ ห้าจะอยู่ล่างแน่นอน เจ๊แดงมั่นใจว่าหาอยู่ล่างเนาะ เก้าห้าแปดห้าไปจั่งซั้นบ่ฮึ จักสิเป็นหาหยัง แต่เก้านี่ถ้ามาก็คือมาบน ถ้าบ่มาก็เจ็ดมาเท่านั้นล่ะ หรือสิเป็น เจ็ด แต่ว่ามันดังเด้พอเราเอาออกไปคนอื่นก็ให้คือกันสูตรเดียวกันหรือสูตรจั่งใดเราวิเคราะห์ไปแล้ว มันน่าจะเป็นเจ็ด เจ็ดเก้าก็ดังดังแล้วก็เจ็ดศูนย์ก็ดังดัง พอออกไปมันมานำกันเนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าก็อาจสิบ่ตั้งใจดอกแต่ว่าเจ๊แดงก็บ่เคยเบิ่งไผ เบิ่งแต่เซียนในในในของเจ้าของนี่ เนาะ แต่มันก็ดัง บ่รู้ว่าดังมาจากไสนะ อาจสิมีหลายเซียนที่ให้ตรงกันเจ้ของเจ๊แดงบ่ดังปานใดค่ะคนเบิ่งบ่หลายบ่น่าจะดังปานใดเนาะ แต่ว่ามันอาจจะไปตรงกันกับของท่านอื่น มันถึงไม่ได้มาดังเจ็ดเก้าดังมาจากไหน เจ๊แดงเป็นน้ำเจ๊แดงเว้าพร้อมนะ เว้าตลอด หาซื้อว่าได้เจ็ดเก้าบ่ว่าอยู่ไส เอ้า พอซื้อปุ๊บอั้นปั๊บมา เลขเฮาเคยถูกเพิ่นก็เลย เลขเฮาเคยถูก เพิ่นก็เลยอันนั้น เลขเฮาเคยถูกเพิ่นก็เลยอั้นเพิ่นก็เลยย้านนะถ้าออกงวดนี้เจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าอีกงวดหน้ายันเว้าบ่ได้อยู่คือแต่ก่อนนี่ถือเลขดูหลายเว้าบ่ได้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปนำกันสั่งครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปดค่ะครีมหนึ่งสูตร หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้าเอาครีมรองพื้นนำกับ หนึ่งพันสามร้อย ค่ะเพิ่มห้าสิบบาทท่านก็ได้ครีมรองพื้นไปแล้วก็สิบสองออยพัด สิบสองออยพัดสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะสี่ร้อยห้าสิบบาทสองกล่อง สองกล่องก็เก้าร้อยบาทค่ะ แล้วก็แคลเซียมแคลแม็กบำรุงกระดูกบำรุงข้อบำรุงฟัน อาหารเสริมเป็นเสริม ค่ะเสริมร่างกายเนาะนั่งกับลูก ปวดนั่นปวดนี่ปวดเข่าลูกก็โอ้ยย่างก็บ่ได้เขาเจ้าย่างได้มาหลายแล้วก็สิบสองออยพัดเป็นอาหารเสริม เสริมทุกส่วนในร่างกายแขนขาดีผิวพรรณดี เจ็บปวดน้ำปลายมือปลายเท้ามึนๆซ่าๆก็หายนะคะเนาะ ร่างกายของท่านจะดีขึ้นแน่นอนด้วยสิบสองออยพัด แล้วก็เน้นไปที่ดวงตาตับอ่อนและหัวใจเบาหวานก็กินได้ช่วยบำรุงตับอ่อนด้วย หัวใจด้วยแล้วก็ ก็เสริมในร่างกายทุกส่วนแหละค่ะเนาะ ผู้ใดมึนน้ำแข้งน้ำขามึนน้ำปลายเท้าปลายมือขาดวิตามินซีเป็นโรคขาดอาหารนี่ ก็สิบสองออยพัดได้เนาะค่ะเนาะ พร้อมจะบำรุงสายตาของท่านให้สว่างไสว ให้เจ้ามือเศร้ามาว่ามีน้ำหูน้ำตาขี้หูขีดตาเนาะค่ะต้อเนื้อต้อลมต้อแดดต้อกระจกคิดว่าจะได้ผ่าจะไม่ได้ผ่าเนาะค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปนำกันนะคะ เก้ากับห้าคือวิ่งเงินล้านของคนตระกูลแสนสุขค่ะ เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ